กราบสวัสดีมิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่าทุกผู้ทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราก็มาพบกันอีกเช่นเคยครับกับการพูดคุยกันเกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์ซึ่งวันนี้นะครับทางช่องมารวย Channel นะครับยกตัวอย่าง เหรียญมา 1 ชนิดนะครับเป็นชนิดละ 10 บาท 3 เหรียญ3 ปีพ.ศ. ซึ่งเป็น เหรียญมียอดผลิตออกมาค่อนข้างจะน้อยครับและที่สำคัญครับเป็นเหรียญที่มี ราคาประเมินที่ ค่อนข้างจะสูงนะครับที่อยากจะมาแนะนำข้อมูลในส่วน นี้นะครับให้กับพี่ๆน้องๆนักสะสมเหรียญที่เป็นนักสะสมมือใหม่นะครับได้รับทราบข้อมูลกันโดยเฉพาะเรื่องการประเมินราคานะครับว่าจะสูงเพียงไร เราไปติดตามกันได้เลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะมาเข้าเรื่องราวของเหรียญ10 บาททั้ง3เหรียญนี้นะครับเราก็อยากจะขอกราบขอบพระคุณพี่ๆน้องๆนะครับที่ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งสั่นติดตามนะครับให้กับช่องของเรานะครับนั่นก็คือช่อง มารวย Channel นะครับเพื่อที่จะได้เป็น กำลังใจนะครับในการหาข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์ครับมาฝากพี่ๆน้องๆได้รับชมกัน เรามาเริ่มกันเลยนะครับที่เหรียญแรกนะครับเป็น เหรียญ10 บาทนะครับปีพ.ศ. 2539 นะครับ ซึ่ง เหรียญปีพ.ศ. 2539 นี้นะครับเรา ต้องขอทำความเข้าใจกันก่อนนะครับว่ามีการจัดทำขึ้นมา 2 แบบนะครับสำหรับชนิดละ10 บาทนั่นก็คือ แบบหนึ่งนะครับเป็นเหรียญ10 บาทแบบกาญจนาภิเษกครับซึ่งจัดทำ ขึ้นมาเนื่องใน วโรกาสนะครับฉลองสิริราชสมบัติครบรอบ 50 ปีนะครับของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ ส่วนเหรียญที่เรา นำมาเสนอเป็นข้อมูลเป็นเหรียญ ที่เราเรียกกันโดยทั่วไปว่าเหรียญหลังวัดนะครับเป็นเหรียญธรรมดานะครับ ก่อนที่เราจะไปฟังเรื่องราคาของเหรียญนะครับเราก็ควรจะมารู้จักข้อมูลที่อยู่ในตัวเหรียญเหรียญนั้นกันก่อนนะครับข้อมูลของเหรียญนะครับเป็นเหรียญกษาปณ์ครับโลหะสองสีสีขาวและสีทองครับราคาหน้าเหรียญอยู่ที่10 บาทขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง26 มิลลิเมตรน้ำหนัก 8.5 กรัม ด้านหน้านะครับก็จะเป็นพระบรมรูปนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับส่งเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านซ้ายนะครับก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่า รัชกาลที่ 9 นะครับส่วนขอบเหรียญนะครับ ขอบเหรียญด้านนอกนี้ครับก็จะมีลักษณะเป็นรูปเฟืองจักรสลับเรียบนะครับ เรามาดูข้อมูลด้านหลังนะครับ ด้านหลังของเหรียญนะครับ ตรงกลางเหรียญนะครับก็จะเป็น พระปรางวัดอรุณราชวนารามครับ ส่วนด้านบนนะครับ ก็จะเป็นอักษรเบลครับ ซึ่งมีความหมายบอกว่า10นะครับ ด้านล่างนะครับก็จะเป็นเลขบอกราคา โดยที่จะมีข้อความคำว่าบาทนะครับคั่นอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสองนะครับสำหรับด้านขวานะครับก็จะมี ตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยนะครับ และด้านซ้ายครับก็จะเป็นปีพศที่ผลิต นั่นก็คือปีพศ 2539 นั่นเองนะครับ สำหรับเหรียญ 10 บาทนะครับ รุ่นปีพศ 2539 นี้นะครับ มียอดผลิตอยู่ที่ 17 ล้านนะครับ880,000นะครับ 6,000 เหรียญนะครับ ซึ่งเป็นยอดผลิตออกมาที่ค่อนข้างจะน้อยนะครับ จึงเป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับ อีกแนวทางหนึ่งที่อยากจะมาแนะนำให้พี่ๆน้องๆนักสะสมเหรียญที่เป็นมือใหม่ครับ ได้เริ่มสะสมได้เริ่มมองหากันไว้นะครับ เนื่องจากว่าเหรียญปีนี้ครับเป็นเหรียญที่หาค่อนข้างจะยากพอสมควรนะครับ ซึ่งมารวยเองก็มีอยู่ ไม่กี่เหรียญนะครับสำหรับเหรียญรุ่นปีพศ 2539 นี้ครับจึง อยากจะมาแนะนำนะครับ ให้สะสมให้เริ่มเก็บกันไว้นะครับ เนื่องจากว่ามีข่าวออกมานะครับว่า เหรียญของในหลวงรัชกาลที่ 9 นี้นะครับ แต่ละปีพศนี้ครับราคาอาจจะพุ่งสูงขึ้นอีกหลายเท่าตัวครับภายในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้นั่นเองนะครับ สำหรับราคาที่ประเมินไว้นะครับ เหรียญ 10 บาทรุ่นปีพศ 2539 นะครับ ราคาประเมินไว้จะอยู่ที่เหรียญละ 250 บาทนะครับสำหรับเหรียญ UNC นะครับ เราก็มาดูกันอีกเหรียญหนึ่งครับ เป็นเหรียญ 10 บาทเหมือนกันครับ ปีพศ 2544 นะครับ ซึ่งเป็นเหรียญ หายากติดลำดับนะครับ 1 ใน 10 เหมือนกันนะครับ เรา ก็มาดูกันที่ข้อมูลของเหรียญกันก่อนนะข้อมูลของเหรียญนะครับ เป็นเหรียญกษาปณ์ครับโลหะสองสีนะครับ ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ 10 บาท ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 26 มิลลิเมตรน้ำหนัก 8.5 กรัม ด้านหน้าของเหรียญนะครับ ก็จะมีพระบรมรูปนะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับ ทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับ ก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่า ภูมิพลอดุลยเดชส่วนด้านซ้ายครับ ก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่ารัชกาลที่ 9 นะครับ ด้านนอกนะครับก็จะมีลักษณะเป็นรูป เฟืองจักรสลับเรียบนะครับ ด้านหลังของเหรียญนะครับ ตรงกลางเหรียญก็จะมีพระปรางวัดอรุณราชวนารามครับ ส่วนด้านบน ก็จะมีตัวอักษรเบล ซึ่งมีความหมายบอกว่า10นะครับ ซึ่งอักษรเบลนี้นะครับ มีการจัดทำขึ้นมาเพื่ออำนวยความสะดวกแก่ผู้พิการทางสายตานั่นเองนะครับสำหรับ ด้านล่างของเหรียญครับก็จะเป็นเลขบอกราคาครับโดยที่จะมีข้อความคำว่าบาทนะครับอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสองนะครับ ส่วนด้านขวานะครับก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยและด้านซ้ายก็จะเป็นปีพ.ศ.ที่ผลิต นั่นก็คือปีพ.ศ. 2544 นั่นเองนะครับ สำหรับเหรียญ10 บาทนะครับรุ่นปีพ.ศ. 2544 นี้นะครับมียอดผลิตอยู่ที่2 ล้านนะครับ60,000 เหรียญนะครับซึ่งเป็นยอดผลิต ถือว่าน้อยครับนั่นก็คือเหรียญ ปีพ.ศ. 2544 นะเป็นเหรียญหายากติดลำดับนะครับ ติด1 ใน 10 ลำดับเหรียญหายากของชนิดละ10 บาทกันเลยทีเดียวนะครับ จึงเป็นอีกเหรียญหนึ่งครับอีกแนวทางหนึ่งที่อยากจะมาแนะนำข้อมูลให้พี่ๆน้องๆนักสะสมเหรียญที่เป็นนักสะสมมือใหม่นะครับบางคน อาจจะสะสม ด้วยใจรักนะครับอยากจะเก็บให้ลูกให้หลานไว้ดูภายภาคหน้าส่วนบางคนนะครับอาจจะเก็บสะสมไว้ ก็เพื่อเป็นเชิงพาณิชย์นะครับเราก็ ไม่ว่ากันนะครับสำหรับ ท่านที่ มี จุดมุ่งหมายนะครับ การเก็บสะสมนี้ไม่เหมือนกันนะครับก็ ต่างคนต่างมีจุดมุ่งหมายสำหรับการเก็บสะสมนะครับแต่เก็บสะสมได้ครับต้อง ไม่มีผลกระทบนะครับต่อการใช้จ่ายประจำวันของเรานะครับส่วน ราคาที่ประเมินไว้นะครับณปัจจุบันนี้นะครับเหรียญปีพ.ศ. 2544 ราคาประเมินไว้จะอยู่ที่เหรียญละ500 บาทนะครับสำหรับเหรียญ UNC นะครับ เราก็มาดูกันอีกเหรียญหนึ่งนะครับเป็น เหรียญปีพ.ศ. 2535 นะครับซึ่ง อายุอานามของเหรียญนี้นะครับก็เกือบจะ30 ปีครับแต่รายละเอียดของเหรียญก็ยังชัดเจนแล้วก็ยังดู สวยงามเหมือนเดิมครับตามแบบฉบับของเหรียญ10 บาทนะครับซึ่ง เราก็ไปดูกันที่ข้อมูลของเหรียญนะครับข้อมูลของเหรียญนะครับเป็นเหรียญกษาปณ์โลหะ2สีนะครับ สีขาวและสีทองราคาหน้าเหรียญอยู่ที่10 บาทนะครับขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง26 มิลลิเมตรน้ำหนัก 8.5 กรัม ด้านหน้านะครับก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับภูมิพลอดุลยเดชนะครับหรือว่าที่เราเรียกกันสั้นๆว่า ในหลวงรัชกาลที่ 9 ของเรานั่นเองนะครับส่วนด้านขวาของเหรียญนะครับก็จะมี ตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดชส่วนด้านซ้ายครับก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ ก็คือรัชกาลที่ 9 นั่นเองนะครับ ด้านหลังของเหรียญนะครับก็จะมีพระปรางวัดอรุณราชวนารามครับส่วนด้านบนก็จะมีอักษรเบลครับซึ่งมีความหมายบอกว่า10ด้านล่างนะครับก็จะเป็นเลขบอกราคาครับมีทั้งเลข10ไทยและก็เลข10อาราบิกนะครับโดยที่จะมีข้อความคำว่าบาท คั่นอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสองนะครับสำหรับด้านขวานะครับก็จะมี ตัวหนังสือที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยและด้านซ้ายก็จะเป็นปีพ.ศ.ที่ผลิต นั่นก็คือปีพ.ศ.
2535 นั่นเองนะครับสำหรับ เหรียญ 10 บาทนะครับ รุ่นปีพศ 2535 นี้ครับมียอดผลิตอยู่ที่ 13 ล้านนะครับ805,000 เหรียญนะครับ ซึ่งเป็นยอดผลิตออกมาที่ค่อนข้างจะน้อยนะครับ จึงเป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับ อีกแนวทางหนึ่งที่อยากจะมาแนะนำ ให้พี่ๆน้องๆครับนักสะสมเหรียญที่เป็น นักสะสมมือใหม่นะครับ ได้เริ่มสะสมได้เริ่มมองหากันไว้นะครับ เนื่องจากว่าเหรียญปีพศ 2535 นี้ หายากพอสมควรนะครับ ทางมารวยเองก็มีอยู่ไม่กี่เหรียญนะครับสำหรับ เหรียญรุ่นปีพศ 2535 จึงอยากจะมาเชิญชวนนะครับ และก็แนะนำข้อมูล เกี่ยวกับเหรียญปีนี้นะครับ ให้กับพี่ๆน้องๆได้รับทราบรับชมกันนะครับ ส่วนราคาที่ประเมินไว้นะครับ ราคาประเมินไว้จะอยู่ที่เหรียญละ 300 บาทนะครับสำหรับเหรียญ UNC นะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้เราก็มีข้อมูลดีๆมาฝากพี่ๆน้องๆกันเพียงแค่นี้ ถ้าชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งติดตาม ท่านจะไม่พลาดข้อมูลที่เราอัปเดตมาให้ท่านรับชมกัน สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าหากว่าข้อมูลของเหรียญผิดพลาดประการใด ต้องกราบขออภัยมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ คลิปหน้าคลิปต่อไป เราจะนำเสนอเหรียญหายากแบบไหนรุ่นไหนมา ให้พี่ๆน้องๆได้รับทราบรับชมข้อมูลกัน โปรดติดตามกันที่คลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับมารวย Channel สวัสดีครับ